คนเกิดวันอังคารตามเกณฑ์นะคะ เขาว่าชีวิตเนี่ยจะมีเรื่องลำบากหนักๆแย่ๆสักสองครั้ง ขึ้นสุดแล้วก็ลงสุด ร่ำรวยมากแล้วก็ต้องลงมา จากนั้นนะคะจะกลับไปดีใหม่ค่ะ เพราะว่าญาติพี่น้องเพื่อนสนิทมิตรสหายเนี่ยจะชอบนำความเดือดร้อนมาให้ ช่วงอายุที่มีความเจริญรุ่งเรืองอยู่ประมาณอายุ สามสิบสี่ ปีค่ะ คนเกิดวันอังคารเนี่ยกล้าบ้าบิน กล้าได้กล้าเสีย กล้าแบบไม่ลืมหูลืมตาเลยค่ะ อาจจะเรียกได้ว่าสุดโต่งก็ได้ อารมณ์เหมือนเล่นไพ่นะคะ ถ้าไม่เสียหมดตัวก็ไม่ลุกจากวงเลยทีเดียวค่ะ กะจะถอนทุนคืนให้หมด ถามว่าเสียไหม ตอบเลยค่ะว่าเสียหมดกระเป๋าเลยค่ะ เชื่อความคิดของตัวเองเป็นใหญ่ ชอบถามคนอื่นว่าถูกไหม ดีไหม แต่ก็ถามไปอย่างนั้นแหละค่ะเป็นคนดุดัน ตัดสินใจเร็ว ตรงไปตรงมา บางทีตรงมากเกินไป จนคนรอบข้างเนี่ยเรียกว่าปากหมาค่ะ ไม่มีจริตนะคะ ไม่มีเล่ห์เหลี่ยม จึงมักโดนหลอกได้ง่าย ไม่ชอบอยู่นิ่งค่ะ ขยัน เก่ง ฉลาด ชอบทำตัวเป็นสล็อตนะคะ วันๆชอบนั่งแล้วก็คิด คิด คิดนะคะ ไปเรื่อยๆเลยค่ะ นะ แล้วก็มักจะอาภัพตอนเล็กๆนะคะ เกี่ยวกับครอบครัวค่ะ ทำให้ต้อง move แล้วก็เดินทางอยู่ตลอดเวลานะ จะได้ดีจากที่ต่างถิ่นต่างแดนค่ะ คนเกิดวันอังคารเนี่ยจริงๆแล้วก็เป็นสาย adventure นะคะ ชอบผจญภัยท่องเที่ยวนะ ทำให้เป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ มีความคิดแปลกๆ ไม่เหมือนกับมนุษย์มนาทั่วไป เป็นคนที่เอาจริงเอาจัง พึ่งพาญาติพี่น้องไม่ค่อยได้นะคะ ต้องพึ่งตัวเองค่ะ เป็นคนไม่ค่อยมีดวงฟุกๆเท่าไหร่ โกรธง่ายหายเร็ว เวลาโกรธนะคะ ก็จะโกรธแบบ over acting ไปเลยค่ะ แนะนำให้คนรอบข้างรีบเดินหนีนะคะ เวลาเจอสถานการณ์แบบนี้ แต่เดี๋ยวจะดีเองแน่นอน อย่าไปสนใจอะไรมากนะ กล้าหาญค่ะ ไม่กลัวลำบากเลย ใจนักรบมากๆ โมโหร้าย ใจร้อน วู่วาม ไม่ยอมคนนะคะ เป็นคนที่พูดจานะคะ เอาใจผู้ใหญ่ได้เป็นอย่างดีค่ะ มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง ชอบอาสาทำงาน หน้าใหญ่ มีใจเป็นอำนาจ พูดแล้วก็ต้องได้ตามที่พูดค่ะ คนเกิดวันอังคารผู้ชายนะคะ มักจะวาสนาดีกว่าผู้หญิง แต่คนเกิดวันอังคารเนี่ยเป็นคนใจดีนะคะ เอื้ออารีต่อคนอื่น แล้วก็จิตใจดีอ่อนโยนค่ะ